สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบศิษยาภิบาลในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายนนะครับ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่ ยี่สิบสอง นะครับ กับบทที่ ยี่สิบสาม นะครับ สองบทด้วยกันพูดถึงกษัตริย์องค์หนึ่ง ซึ่งเป็นองค์ใช้คำว่าสุดท้าย ของยูดาห์และเป็นกษัตริย์ที่ถือว่าดีที่สุดก็ว่าได้ ดำเนิน นะพระคัมภีร์ใช้คำว่าดำเนินตามดาวิดถ้าเราดูในบทที่ ยี่สิบสอง ทรงพระองค์ทรงกระทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระยาเวห์และทรงดำเนินตามทางทั้งสิ้นของดาวิด มีน้อยกษัตริย์องค์อีกองค์หนึ่งที่พูดถึงก็คือเฮเซคียา ที่ว่าดำเนินตามทั้งทาง ทั้งสิ้นของดาวิดและองค์นี้เองถือว่าเป็นองค์สุดยอดของสุดยอด ที่ทำไมครับ นำ การฟื้นใจ ฟื้นฟูมาสู่ยูดาห์ก่อนที่ทำไมครับยูดาห์จะถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยเพราะหลังจากกษัตริย์ นะครับโยสิยาแล้วอีกสี่องค์ตามมาล้วนแต่กระทำความชั่วและปิดฉาก ประเทศยูดาห์ด้วยการถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย การเริ่มต้นยังไงครับเริ่มต้นจาก เมื่อพระองค์ได้พบหนังสือธรรมบัญญัติในพระนิเวศของพระเจ้าเพราะก่อนหน้านี้ถูกทอดทิ้งพระบัญญัตินั้นทำไมครับ เอ่อ ได้ เจอ นะ โดยบังเอิญนะ หรือพระเจ้านำและพระองค์พอ อ่าน นะครับ พระบัญญัตินั้นก็อาจจะเป็นพระบัญญัติตอนที่ บันทึกถึงเรื่องของ เกี่ยวข้องกับพระพิโรธของพระเจ้าที่จะตกอยู่กับอิสราเอลถ้าเขาได้กระทำบาป เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระองค์ฟังและพระองค์ก็ตอบสนองโดยฉีกฉลองของพระองค์ นะครับและทูลถามพระยาเวห์ว่าควรจะทำอะไร เมื่อเราเองฟังพระวจนะของพระเจ้า เราเองจะต้องตอบสนอง นะครับกลับใจถ้า สิ่งที่เราฟัง พระคำที่เราอ่าน เตือนเราบอกเราว่าเราผิด นะครับ พระองค์ทำอะไรบ้าง นะครับมีทั้งหมดสี่สิ่งด้วยกันซึ่งเป็นถือว่าเป็นสิ่ง การนำการบูรณะการฟื้นฟู นะครับมาสู่ประเทศ ยูดาห์ ทางตอนใต้นะครับมี ประการที่หนึ่งครับทรงนำยูดาห์ทำพันธสัญญากับพระเจ้าอยู่ในบทที่ยี่สิบสามข้อหนึ่งถึงข้อสาม คือ อาจจะเป็นภาพบอกให้เห็น ว่าเมื่อตอนก่อนยูดาห์หักพันธสัญญาไม่ได้ดำเนินตามพันธสัญญา แต่แต่โดยการทรงโดยการนำของกษัตริย์นำประชาชนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง หรือฟื้นพันธสัญญา ที่เคยทำและ ทำไมครับเรา เลิก ละทิ้ง มีอะไรบ้างครับที่เราเคย สัญญาไว้กับพระเจ้า ว่าจะทำโน้นทำนี้เราจะดำเนินชีวิตสิ่งนี้ ปฏิบัติสิ่งนั้นสิ่งนี้ นะครับ แล้วเราไม่ได้ทำให้เราสำรวจดู และเราเอง น่าจะรื้อฟื้นและสัญญากับพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งว่าพระเจ้าตั้งแต่วันนี้ ข้าพระองค์ขอกลับใจและกลับมาเริ่มต้นที่จะทำสิ่งนี้ที่เคยสัญญาไว้และไม่ได้กระทำอันนี้เป็นประการที่หนึ่งประการที่สองครับ นะโฮซิโยสิยาได้ ชำระศาสนา โดยทำไมครับกำจัดรูปเคารพในยูดาห์บทที่ยี่สิบสามข้อที่สี่ถึงข้อที่สิบสี่ไม่มีกษัตริย์องค์ใด นะครับที่ตั้งแต่ยูดาห์มียกเว้นดาวิดนะครับได้กำจัดพวกรูปเคารพต่างๆและสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะในแผ่นดินมากเท่ากับ กษัตริย์องค์ที่ชื่อโยสิยาไม่เพียงแต่กำจัดรูปเคารพในยูดาห์เท่านั้นใน สองจุดสอง กำจัดรูปเคารพทั้งที่อยู่ในสมาเรียด้วยก็คืออิสราเอลฝ่ายเหนือ บาป หรือรูปเคารพ นะครับแท่นบูชาวัวทองคำที่เยโรโบอัมได้ทำไมครับได้สร้างทิ้งไว้ นะครับกษัตริย์องค์นี้นั้นทำไมครับขึ้นไปถึง ไม่เพียงแต่ยูดาห์เขตของตนเองแต่ไปถึงสมาเรียและกำจัดหรือนะทำลายทิ้งทั้งหมด พี่น้องนั้นถือว่าเป็น ผลงานชิ้นโบแดง สำหรับ <coughs> กษัตริย์องค์นี้ที่ได้กระทำเพื่อพระเจ้าจริงๆและประการที่สามรื้อฟื้นเทศกาลปัสกา อยู่ในบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ดนะปัสกาเป็นเทศกาลที่รำลึกถึงการที่พระเจ้า ได้ทรงตายไถ่โทษบาป นะและไถ่อิสราเอลจากการเป็นทาส ออกจากการเป็นทาสในอียิปต์เข้ามาเป็นชนชาติของพระเจ้าในแผ่นดินคานาอัน อิสราเอลได้ทอดทิ้ง นะ รักษาเทศกาลปัสกาแล้วกษัตริย์ภายใต้ โยสิยานั่นเองได้นำนะครับทำไมครับ อิสราเอลได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะที่มีการ กลับไปมีความสัมพันธ์กับพระเจ้านะอีกครั้งหนึ่งนั้นเป็นสิ่ง ที่อิสยาโยสิยาได้กระทำประการที่สี่ครับทรงสิ้นพระชนม์ในสงคราม ในบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบแปดถึงข้อที่สามสิบแม้ว่าพระองค์จะเป็นพระกษัตริย์มหากษัตริย์ที่ดีที่สุดสุดยอดของยูดาห์ แต่ว่า ก็มีจุดบกพร่องจุดอ่อน คำถามของผมที่ให้พวกเราข้อคิดคือท่านคิดว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พระองค์ตายในสงคราม เราสามารถหาอ่านได้ นะครับในบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบแปด ถึงข้อที่ สามสิบ ถ้าเราศึกษาดูให้ดีเราจะเห็นแล้วเราก็รู้สึก นะครับ กษัตริย์ ที่ดี ติดอันดับหนึ่ง เอ่อ สามองค์ที่ดีที่สุดในยูดาห์ สองพระองค์นะครับ ล้วนแต่จบชีวิตลงในบั้นปลายไม่ดี เพราะความเย่อหยิ่ง นะครับ ความเย่อหยิ่งแต่สำหรับกษัตริย์โยสิยาคนนี้นะครับก็ดูเหมือนจบชีวิตลงในตอนสุดท้ายก็ ทำไมครับเรื่องต้องตายในสงครามอะไรครับ ที่ทำให้เขาเองต้องพลาด และเสียชีวิตลง ให้เราหาคำตอบนะครับขอพระเจ้าอวยพร พระวจนะของพระองค์ นะครับ